สวัสดีค่ะ พวกเราจากศูนย์วิทยาศาสตร์นะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะ วันนี้พวกเรานะคะมาทำงานนอกสถานที่ค่ะ ที่อบต.อำเภอบางโฉลงนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูนะคะ ว่าเราจะมาทำอะไรกัน ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาวัดค่าความเป็นกรดด่างเลยนะครับของน้ำอัดลมหรือเป็นตัวอย่างต่างๆนะครับ โดยใช้นะฮะกระดาษ pH meter ในการวัดนะครับ pH meter ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองกันเลยนะครับ นะฮะแล้วเราก็เอามาเทียบกับตารางนะครับเพราะว่าค่าความเป็นกรดเราก็จะได้ค่าความเป็นกรดด่างของตัวอย่างของเรามานะครับ ตรงนี้อยู่ที่3นะครับจะเห็นได้ว่าตัวอย่างของเรานะครับมีคุณสมบัติเป็นกรดครับ
เดี๋ยวเราจะลองใช้กระดาษ pH paper นะคะ ในการทดสอบความเป็นกรดด่างของน้ำส้มว่ามันมีค่า pH เท่ากับเท่าไหร่ ชุบจุ่มไปเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ pH เท่ากับ 4 แสดงว่าน้ำส้มของเรามีค่าความเป็นกรดที่ประมาณ 4 นะคะ โอเค วันนี้เป็นน้ำส้มจ้า